หนึ่งคิว
โอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบหมดศรัทธาก่อนคือถ้าเราพูดตอนนี้ใช่ไหมผมจะแบบเออเล่นไม่ออกแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดตอนนี้แบบยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ แม่งตัว ชิวชิวชิวไว้ใจก่อนไว้ใจก่อน
กากจริง
มึงอะกากไอ้สัตว์ ยุคไม่สู้คนเหรอวะไอ้สัตว์ สู้เอามานี่มา
เอาไปหามาไปหามาเดี๋ยวติให้มา
มันหลบมันหลบมันหลบ บังให้พี่บังให้บังให้
เดี๋ยวสุอันติแล้วเดี๋ยวสุอันติแล้ว
เฮ้ยสี่ครั้งไม่โดนสักครั้งเลยว่ะสถิติใหม่ว่ะ
วรเมธเอาตัวง่ายๆน้องเอาแก๊งมาน้อง
โหถนัดเลยพี่หวานจี้ให้ผมไปกลางได้ไหมพี่ไปพร้อมพี่ได้ไหม
ไป
นะ
ดึงโดนมีเจ็บดึงโดนมีเจ็บ
ห้านาที ได้พี่
เอาคนเนี่ย
คือตอนนี้แบบสนิมมันสนิมมันอาจจะเกาะเลยนะพี่แบบไม่ได้เล่นนาน
เอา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 นี่นี่มันเดินขนาดนี้เออ กลับบ้านไป
เดี๋ยวคิดแล้วพี่
เออ เอาดิเอาดิเอาดิ กลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหน
ไปให้ไวกู
ไปแล้วแม็กไปแล้ว
อ่ะ
เจอกันนะพี่ผมกลัวพี่ไม่กลัว
เฮ้ยไม่ตายหรอกยากหน่อย
โอ้ย ให้ผมดึงมาไหมพี่ดึงมาตาย
ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงโดนดึงโดนมีตาย
ไม่ถึงว่ะ ฮะ
เอาเร็ว
นี่อะไร
โอ้วรเมธไม่ดึง
ดึงแล้วพี่
อ๋อดึงแล้ว
นี่นี่นี่
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเฮียเนี่ย
ตายตายตาย
ดึงมาดึงมาดึงมา กูได้คิวได้เพื่อน ออกที่ก่อนได้ไหม
เฮ้ยพี่สี่พี่อันติ
เฮ้ยตันตันให้
ไป
กลับบ้านนะ
เฮ้ยสามวิมีดึงนะ
รับเรื่อง
ดึงได้นะ
มีมีก็จัดมามีก็จัดมา
แม็กแม็กอ้าแม็กมา
เจอกันหน่อยเฮ้ยพี่ผมมีดูดนะ
แม็กมาแม็กมาดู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 หน่อยดูหน่อยอยู่รวมกันอยู่รวมกัน เออ
ดูดให้ดูดให้ ฮะ
ๆไม่ต้องหาไอ้เหี้ยดึงอย่างกระโปกเลย
เพื่อน
เขาจะได้
ไม่ไม่สนิมเกาะ
คนมันกากก็แบบนี้แหละ
สนิมเกาะ อ่าพูดงี้หนึ่งศพตามดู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 
ดูอยู่
เป็นไง
ทำดีน้อง
ตันให้ได้นะ เจอกันป่ะสามวิมีดึง
เอา
รับหน่อย
เฮ้ยสามดึงได้นะ
อะไรคือเจอกันว่าวะ
เนี่ยเจอกันของจริงละ
ไหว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 ดูพี่
เฮ้ยรอด
โอ้โหมันหนีว่ะ
แปดวิมีดึงนะ มาได้นะ
เอาดิ
สลับไหมเพื่อน
อาวีมันเล่นยากวะ
พี่เมียติละ
เฮ้ยมามาไม่โยนแล้วไม่โยนแล้วไม่โยนแล้วสาบานสาบานไม่โยนแล้ว
ที่กูว่ามึงก็ไม่ได้โยนนะมึงกากจริงอ่ะ
สลับไหมพี่
ตามมาตามมา
เมื่อไหร่จะดึงนี่แก๊ก
เราไม่กันตีแล้วกัน
แก๊กวิ่งนำหน่อยดิแก๊ก
ผมหาจังหวะครับ
<laughs> แก๊กวิ่งนำหน่อยดิ
ให้ผมดึงแอดดิตเลยไหม
เอาหมดอะเอาหมดอะเอาหมดอะ
ผมจะได้แบบรอตรงกลางอ่าได้ได้ได้
แม็กกันติแล้วแม็กกันติแล้วแม็กกันติแล้ว
เอาเลยเอาเลยไม่เอาหรอก
มันเรียกพี่ว่ะ
เสียป้อมบนแน่นอน
พลิกหมดพลิกดูดหมดพลิกดูดหมด
เออ
<laughs> กูตายบายทีมเฮ้ยสวยมากเพื่อนๆเฮ้ยดึงได้นะ
ปล่อยกลางเลยสวย
มีรองเท้าวิ่งมีรองเท้าวิ่ง
เราขึ้นเลยเนี่ย
จบได้จบได้
พี่ขอฟ้าพี่ขอฟ้า
หนึ่งคิว
โอ้โหย
ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบหมดศรัทธาก่อนคือถ้าเราพูดตอนนี้ใช่ไหมผมจะแบบเออเล่นไม่ออกแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดตอนนี้แบบยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แม่งตัวชิวชิวชิว
กากจริง
ใจก่อนไว้ใจก่อนมึงอะกากไอ้สัตว์ยุคไม่สู้คนเหรอวะไอ้สัตว์
เอาไปหามาไปหามาเดี๋ยวติให้มา
มานี่มา มันหลบมันหลบมันหลบบังให้พี่บังให้บังให้
เดี๋ยวสู่อันติแล้วเดี๋ยวสู่อันติแล้ว
เฮ้ยสี่ครั้งไม่โดนสักครั้งเลยว่ะสถิติใหม่ว่ะ
ๆใช่เหรอ
ไหนครั้งที่ห้าเอาบ้าเล่นป่ะ
ดึงมาเถอะเราเราเป็นคนน้ำนี่โอ๊ยเชี่ยจะตาย
โชคดีแล้วกันนะโชคดีเพื่อนมันเข้าหมดแล้วอะแต่ทีมก็ตายหมดแล้วเหมือนกัน
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
ทำไมไม่โดนเลยวะ
เว็บคลิปชุดใหม่มาพอดี
กาก
เฮ้ยเขียวแม่งแล้วมามาตามตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยเราจะปล่อย จะปล่อยบนอันติแม่งเอาบอลเมดดึงมาตัวหนึ่งน้องเออ
ว่าโดนสวนเองว่ะ
ไม่โดนไม่โดนไหวไหวหมดไหวหมด
สี่วิมีดึงนะ
ไหวหมดไหวหมดไหวหมด
สี่วิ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 
โอ้โห
คีล่าคีล่าคีล่า
เออไหวหมดไหวหมดน้องเพลงยิงหมดอะน้องเพลง
เฮ้ยอะไรนะ
อะไรของแม่งเนี่ยตัวนี้โคตร
ยิงหมดอะ
มันทำอะไรวะ
ฮาเลย
ดึงมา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 เฮ้ยเฮ้ยน้องเออเฮ้ยเฮ้ยบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
สามวิสามวิสามวิ สามวิสามวิ ตามมาดึงหน่อยตามมาตามมาเอ้ยมึงตบบ้านอะไรกูมึงมานี่
น้องบิ๊กวิ่งไปไล่กิ๊กซี่คนเดียวโดนอันติลงหัวไปเลย เพื่อนทิ้ง